สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ ทางช่องดูเพลินสบายสบายนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะได้มาประกาศรับซื้อเหรียญหรือว่ามาตามหาเหรียญเช่นเคยและเช่นเดิม เป็นประจำนะครับ ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้ไม่ควรพลาด ในการรับชมเลยนะครับ เพราะว่าผมให้ราคาเหรียญละ 30,000 บาทนะครับ ซึ่งเหรียญรุ่นที่ผมจะมาตามหาในคลิปนี้ เป็นเหรียญรุ่นชนิดราคา 1 บาทในสมัยรัชกาลที่ 9 ปีพ.ศ. 2548 นะครับ ย้ำเลยนะครับว่าต้องเป็นปีพ.ศ. 2548 นะครับ หลายคนหลายท่านอาจจะเกิดความสงสัยว่าทำไมผมถึงต้องมารับซื้อเหรียญ1 บาทปีพ.ศ. นี้ ทั้งที่ผลิตเยอะ และก็ทุกวันนี้ก็ยังสามารถได้พบเจออยู่เป็นประจำอยู่เรื่อยๆอยู่นะครับ ในระบบหมุนเวียนเวลาไปจับจ่ายใช้สอยในชีวิตประจำวันนะครับ สาเหตุก็เพราะว่านะครับเหรียญ1 บาทปีพ.ศ. นี้ มีทั้งแบบทั่วไปไม่มีราคาและแบบราคาแพงที่ผมตามหานะครับ แน่นอนครับแบบทั่วไปไม่มีราคาและแบบราคาแพงผมตามหานั้น มีความแตกต่างกันอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนความแตกต่างนั้นจะเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมก็จะได้ขึ้นภาพประกอบและก็อธิบายบรรยายให้ฟังนะครับ ตั้งใจชมคลิปวิดีโอด้วยนะครับ เสียสละเวลาสักนิดนะครับ อย่ารีข้ามนะครับ เดี๋ยวจะดูคลิปไม่เข้าใจนะครับ แบบทั่วไปไม่มีราคานั้นนะครับ เหรียญนั้นน้ำหนักจะอยู่ที่ 3.4 กรัมนะครับ ถ้าน้ำหนักอยู่ที่ 3.4 กรัมนั้นนะครับ และก็ขนาดของเหรียญก็มีขนาดเท่ากับเหรียญ1 บาทรุ่นนี้ ปีพ.ศ. นี้เท่ากันเป๊ะนะครับหากว่ามีหลายเหรียญนะครับ มาเปรียบเทียบดูแล้วมีขนาดเท่ากันทั้งหมดนะครับ และก็น้ำหนักของเหรียญอยู่ที่ 3.4 กรัมนั้น เป็นแบบทั่วไปที่ยังไม่มีราคาผมไม่รับซื้อนะครับ ส่วนแบบที่มีราคาแพงนั้นนะครับ เป็นแบบไหนอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมก็จะได้อธิบายไปนะครับ แบบที่มีราคาแพงนะครับ ซึ่งมีการได้ค้นพบเจอนะครับ ตามที่ผมเคยได้ยินได้ฟังมาที่ผ่านมานะครับ และผมก็อยากได้นะครับ ผมก็เลยมาประกาศรับซื้อนะครับ แบบที่มีราคาแพงนะครับ น้ำหนักของเหรียญนั้นจะอยู่ที่ 2.3 กรัมเท่านั้นนะครับ ย้ำอีกทีนะครับน้ำหนักของเหรียญจะอยู่ที่ 2.3 กรัมนะครับ และขนาดของเหรียญนั้นนะครับจะมีความใหญ่เท่ากับเหรียญชนิดราคา50 สตางค์รุ่นนี้นะครับ ความใหญ่ของเหรียญจะเท่ากับเหรียญ50 สตางค์รุ่นนี้เท่านั้นเองนะครับ หวังว่าคงจะเข้าใจนะครับที่ผมได้อธิบายมานะครับ หากใครมีแบบนี้นะครับ เป็นเหรียญ1บาทปีพ.ศ. 2548 และก็น้ำหนักของเหรียญอยู่ที่ 2.3 กรัม แล้วก็มีขนาดความใหญ่ของเหรียญนั้นเท่ากับเหรียญชนิดราคา50 สตางค์รุ่นนี้ หากเหรียญนั้นไม่ผ่านการใช้งานผมให้เหรียญละ 30,000 บาท แต่ถ้าหากว่าเหรียญนั้นมีสภาพผ่านการใช้งาน ราคาก็จะลดหย่อนลงมาตามสภาพความสวยของเหรียญตามความคมชัดของเหรียญตามลำดับนะครับ ถ้าว่าเจอหรือว่ามีนะครับก็ด่วนด้วยนะครับผมอาจจะมีปิดรับซื้อด้วยนะครับ ID Line ติดต่อกระผมนั้นนะครับก็คือ ID Line นี้นะครับที่ผมได้ขึ้นไว้บนหน้าจอให้ดูตอนนี้นะครับพิมพ์ให้ถูกด้วยนะครับเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กนะครับ YYEEBB ไม่ต้องเว้นวรรคนะครับ